การละสังโยชน์ที่เป็นเหตุให้กลับมายังโลกนี้อีก นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนในอากาศที่ปราศจากวลาหก เมื่อในสรทสมัยยังอยู่ห่างไกล อาทิตย์ส่องแสงเงินแสงทองขึ้นไปยังท้องฟ้า ขจัดความมืดมัวที่อยู่ในอากาศเสียทั้งหมดแล้ว ส่องแสงแผดแสงและรุ่งโรจน์อยู่ฉันใด ภิกขุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกันแล เมื่อใดธรรมจักขุอันปราศจากธุลีปราศจากมลทินเกิดแก่อริยสาวก พร้อมกับเกิดขึ้นแห่งทัศนะ อริยสาวกนั้นย่อมละสังโยชน์สามอย่างได้ คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส ลำดับต่อมา อริยสาวกออกจากธรรมสองประการ คืออภิชฌาและพยาบาท อริยสาวกนั้นสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมบรรลุปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปีติและสุขเกิดจากวิเวกอยู่ ภิกขุทั้งหลายถ้าอริยสาวกนั้นพึงทำกาละในสมัยนั้น เธอย่อมไม่มีสังโยชน์ที่เป็นเหตุให้อริยสาวกผู้ยังประกอบด้วยสังโยชน์พึงกลับมายังโลกนี้อีก